สวัสดีค่ะแม่ค่ำ
สวัสดีครับแม่คำครับสวัสดีครับ
ค่ะ มาตามแนวทางกับแม่ค่ำค่ะเป็นคลิปที่2 ค่ะ
ครับผม คลิปที่สองตามด่วนอีกแล้วว่าซั่นฝันดีว่าซั่นก็เลยต้องมาตามคุณแม่ไปฝากท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ ค่ะของงวดวันที่
ครับ
16 มิถุนายน 2567 ค่ะ
ครับ
เป็นจังใดกับคุณแม่ฝันแนวใดนอ
เสี่ยงเลข
อืม
334กับ344ไว้สองหลุม
ค่ะ
ฝันว่าเขาเอางัวมาให้สองตัวมาผูกไว้หน้าบ้านมาให้
อืม
บ้านนี้เพิ่นว่าอันนี้แล้วเพิ่นผูกงัวนี่เด้องัวเพิ่นว่าเอานี่กบนี่เพิ่นว่าอ้อมนี่ละนี่อ้อมใส่ปีบนี่ปีบหน่อย
ค่ะ
ปีบเอาปีบหน่อยมาให้อ้อมใส่อ้อมแล้วก็เอาเด้องัวนี่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็หนีออดหลอด เอามาให้แล้วก็หนี
โอ้ ฝันส่ำนี้บ่
ฝันจำนี่แหล้วเพิ่นเอางัวมาให้เอางัวมาให้แล้วก็งัวตัวหนึ่งน่ะมันยืนตัวหนึ่งมันล้มมันนอนลงมันห่าว
อืม
อืม
มันห่าวมันนอนลงขาสี่ขึ้นสี่ขา
อืม ค่ะ
งัว
คิดว่าสิสี่สี่
งัวสองตัว
อืม
งัวสองตัว
ฝันสั้นๆ
เพิ่นเอามาให้ เพิ่นเอามาใส่ให้อยู่ไสล่ะคุณแม่
ให้อยู่นี่ล่ะนี่เพิ่นผูกไว้นี้นี่หน้าบ้านนี่
งัว หน้าบ้านนี่อ้าวบ้านเลขที่ก็ได้บ้านนี่แต่มาให้ฮอดหน้าบ้านบ้านเลขที่เท่าใดคุณแม่
อืม ค่ะ
เวียนเวียนไปเวียนมาเพิ่นหาวหลายเพิ่นก็เลยเต้นดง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 เพิ่นก็เลยนอนนอนลงนอนลงเอ้าก็เลยว่า
อืม งัว
งัวตัวนี้มันคือนอนมันหาวเห็นเจ้าของใหม่เพิ่นว่าข่อยไปก่อนเด้อ
อืม
โอ
ว่านี่เอานี่กบนี่เพิ่นว่าอ้อม
้
กบให้พร้อม
ซาเพิ่นว่า
อืม
อ้อมใส่ปีบนี่
ค่ะ
อ้อมใส่ปีบ
ให้ออมใส่ปีพร้อม
ผมสิปีบ
ให้อ้อมใส่ปีบบ่ได้ในหม้อก็บ่มีเนาะอ้อมใส่ปีบเพิ่นว่า
อืม บัดนี้คนที่เอางัวมาให้เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย
เป็นผู้ชายเฒ่าบ่
ผู้ชาย
ก็บ่เฒ่าวัยกลางคนนี่ล่ะ
อืมเป็นผู้ชายเนาะ
วัยกลางคนเนาะ เป็นผู้ชายน่ะ
เพิ่นเอามาให้อยู่หน้าบ้านเลยว่าจนมันจูงมาให้อยู่หน้าบ้านเลยบ่คุณแม่
จูงมาให้แล้วเพิ่นก็ผูกไว้ผูกไว้
อืมผูก
อืม
แล้วก็เอาปีบกับกบมาให้
ไว้พร้อม
โอ้ ฝันดีเดะแนวนี้
ได้ทั้งงัวได้ทั้งกบได้ทั้งปีบ
แสดงว่า
ได้ทั้งปีบ
อืม
อยู่ของ
ปีบนั่น
ครบสุด
ย่องแล้ว
ก็สิได้แกงอ้อมกบเพิ่นว่าให้อ้อมกบ
ว่ามันเลข
อืม
เอาซาง่วนเพิ่นว่าเพิ่นก็เอามาให้ก็เลยเอาเลย
เสียงเลขนี่
เอาเลยเพิ่นเดี๋ยวข่อยอ้อมกบก่อนเด้อ
ค่ะ
อืม
อ้อมข่อยก็บ่กินนำเจ้าดอกเพิ่นก็จะออกเมื่อเลยไปก่อนเพิ่นว่า ไปก่อนเบิ่งเอาเด้อเพิ่นง่วนเพิ่น
อืม
อืมเพิ่นเอามาให้อยู่
ว่า
ค่ะ
หน้าเรือนเลย
มาให้
บ้านเลขที่คุณแม่นี่เท่าใดก่อนหึ
39
39เนาะ 39นี่ก็
ค่ะ
บ้านเลขที่ 39บัดนี้เลขตีจากฝันคุณแม่ให้ตัวใดน้อ
บ้านเลขที่ 39 ก็ติดไว้จักหน่อยเนาะ
89
89
89
89 98นี่ล่ะ
ตีจาก
ปีบ
ปีบนี่ล่ะปีบกับ
ปีบปีบกับกบ
ปีบกับกบ
กบ
อืม 8998
อืม
กบกับเก้าปีบกับแปด
ค่ะ ค่ะ
งัวก็สองตัว
งัวสองตัวก็44ตัว
ค่ะ
ขามัน
44
เพราะว่าเสี่ยงก็เสี่ยง44บ่คุณแม่
เสียง 44
อืมเสียง 44
อืม
344
ค่ะ สิบ่เป็น 42บ่คุณแม่
บ่
งัว
44
มีดอก 42บ่มีดอกสองบ่มีสองคิดว่าสองบ่มี
สองตัว 42บ่มี
อืมครับ
อืม คุณแม่ว่า2บ่มีว่าซั่น
คันสองก็244คือเก่า
อืม 244
244เนาะ2 อยู่หน้า
244บ่แม่น344คันแม่นเข้าก็สิ3 244
ค่ะ คุณแม่เสี่ยงนี่เสี่ยง344
แม่น
แต่ว่าถ้าให้เพิ่มมาก็คือ244
ค่ะ
อืม อีกขุมหนึ่งเนาะติดไว้นำกันไว้ค่ะ
ค่ะ กันไว้แล้ว
ค่ะ เทื่อกระโดดมา หลุดลงแต้มหนึ่งเพราะว่างัวตัวหนึ่งมันนั่งลงเนาะ
นอนลงมันนอนมันหาวเพิ่นว่ามันเห็นเจ้าของไหมเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
งัวสองตัวกับกบตัวหนึ่ง
กบตัวหนึ่งปีบอันหนึ่ง
ค่ะ
ปีบอันหนึ่ง
ให้ออมใส่ปีบนี่
อื
ออมใส่ปีบ
มันปลาแปลก
ม
พร้อม
เลยคนเฮามันบ่ใช้สิออมหยังใส่ปีบเนาะก็มันจะออมใส่หม้อตัว
ค่ะ ค่ะ เพิ่นอาจสิให้โชคก็ได้เนาะ
ให้โชค
ครับ
คิดว่า
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางค่ะท่านผู้ชม เป็นแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของแม่ค่ำค่ะ ในงวดวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นี่ค่ะ
ครับ แม่ค้ำเพิ่น
ก็ขอให้มีโชคเนาะบ่าวทองพูนค่ะ
ครับ แม่ค้ำเพิ่นเสี่ยงเลข344บ่แม่ค้ำ
344 กับ
เสี่ยง 344
344กับ334นะเสียงเลขสองหลุม
อืม ครับ
ค่ะ
เสียงเลขจากฝันแรกนั่นล่ะ
ครับแล้วก็มาฝันว่ามีผู้ชายจูงงัวมาให้สองตัว
จูงมาให้
จูงมาให้ฮอดหน้าบ้านเพิ่นเนาะก็มาผูกไว้
จูงมาให้แล้วได้กบมาให้รางวัลพร้อมนะมาให้ออมเพิ่นว่า
อืมเอากบมาให้พร้อม
เอางัวมาให้แล้วเอากบมาให้ออมพร้อม
แม่น
ให้สองเด้ง
ให้สองเด้งแล้วปิ๊บ
เทิงงัวเทิงกบ
ค่ะ
ให้ออมใส่ปีบ
ให้ออมใส่ปีบอย่าออมใส่หม้อ
บ่ให้ออมใส่หม้อเอาปีบมาให้พร้อม
โอ้
อืมออมใส่ปีบ
ห่วยมันก็แซ่บแหล้วค่ะเนี่ย
ปีบกับปีบหน่อยรุ่นนี้ละ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าออมซะนี่ออมใส่ปีบนี่ล่ะเพิ่นว่า
อืม
ให้รางวัล
อืม
ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
รางวัลงัว
ครับถ้าท่านผู้ชมฟัง เรื่องราวความฝันของคุณแม่ก็ ตีซอยกันเนาะครับเนาะเพราะว่าแต่ละคนก็ตีตัวเลขบ่กันตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์ใต้คลิป เป็นแนวทางเพิ่มเติมเนาะครับเนาะเพราะว่า แต่ละคนตีตัวเลขบ่กันถ้ามีแนวทางเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมเป็นแนวทางเนาะครับเนาะเพิ่มเติมครับแต่ว่าตัวเลขคุณแม่เพิ่นก็ให้มาแล้วเป็นตัวใดคุณแม่ในคลิปนี้ ให้ตัวใดมาในคลิปนี้
98
98เนาะ98แล้วก็มีตัวใดอีกคุณแม่
344
344เนาะ แล้วก็ตัวใดอีก
334
334
เสียงเลขสองหลุมนะเมื่อคืน
อืม แต่เพิ่มเติมกลับมาก็คือ89เนาะ
ค่ะ
ตัวนั้นก็เป็นเลขตัวเก่าที่ให้ไปคลิปแรกเนาะเอามาเสี่ยงแล้วฝันเห็นคนเอางัวมาให้
เพิ่นก็นอนขาสั่นสักหลากแล้วงัวตัวหนึ่งนั่น
ค่ะ
งัวตัวห
ค่ะ
คิดว่ามันสิ 44
นึงนี่นอนขาสั่นตัวหนึงนี่ยืนปกติ
อืม
ยืนปกติตัวหนึ่งเพิ่นหาวแห้งเพิ่น
ตัวหนึงผัดนอน
ค่ะ
ว่าผู้เพิ่นเอามาให้เพิ่นว่ามันเห็นเจ้าของไหมเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
คิดว่าเลขมันสิเข้า
แนวทางของคุณแม่ก็ชัดเจนเนาะ คุณแม่ให้มาแล้วค่ะ
ครับ
ท่านผู้ชมก็ไปเลือกเอาค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดเนาะค่ะ คุณแม่ก็ให้มาเป็นแนวทางแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณแม่ค่ำหลายๆที่แม่ค่ำบ่แพงตัวเลขเนาะค่ะบ่แพงแนวทางมาบอกความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟัง ขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ค่ำครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมหลังจากได้ฟังเรื่องราวความฝันครับผมกับแม่ค่ำของเฮาครับผมเป็นคลิปที่2นะครับเนาะเป็นคลิปที่2มาตามเร่งด่วนครับผมฝันดีแห้งแม่ค่ำเพิ่นว่าหลังจากเสี่ยงเลข334กับ344แล้ว
ค่ะ
นอนกลางคืนฝันเพิ่นว่าครับฝันว่ามีผู้ชายจูงงัวมาให้2ตัวเนาะครับเนาะ งัว2ตัวจูงมาให้หน้าบ้านเลยเพิ่นว่า จูงมาให้หน้าบ้านแล้วก็บ่พอครับเอากบมาให้อีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะเอามาให้แม่ค่ำไปเฮ็ดกิน ซ้ำบ่พอเอาปีบมาให้พร้อมครับผมได้ปีบพร้อมให้ต้มใส่ปีบให้ ให้เฮ็ดกับข้าวนี่เฮ็ดใส่ปี๊บเนาะเพิ่นเอาปี๊บมาให้เพิ่นว่ากบตัวหนึ่งกับปี๊บ ใบหนึ่งเนาะครับเนาะ กับงัวอีก2ตัวว่าซั่นเอามาให้ พอมาจูงมาให้แล้วก็ เมื่อเลยว่าซั่นคุณแม่เพิ่นว่า หลังจากเสี่ยงเลข334กับ344เนาะครับเนาะเป็นตัวเลข2ชุดที่คุณแม่เพิ่นนอนเสี่ยงเมื่อคืนนี้ฝันเห็นผู้ชายจูงงัวมาให้เอากบมาให้พร้อมตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นให้เพิ่มเติมมาก็มี เป็น244 244เนาะครับเนาะ98 98ครับผมแล้วก็39เป็นบ้านเลขที่63อายุแม่ค่ำเนาะครับเนาะ244 98 39แล้วก็63ครับผม334 344ตัวเลขที่คุณแม่เพิ่นเสี่ยงและนอนฝันว่าผู้ชายจูงงัวมาให้2ตัวเนาะครับเนาะเอากบมาให้พร้อมกับปิ๊บเพิ่นว่าครับงวดวันที่16มิถุนายน2567นี่ก็เป็นคลิปที่2ตามต่อเนื่องกับแม่ค่ำของเฮาครับก็ฝากท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเนาะครับครับผมคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนครับหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปเนาะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel ครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองสุขุสุขคนครับคลิปนี้บ่าวทองพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณครับ